สวัสดีผมอยากสร้างป้อมปืน ผมเชื่อว่าคุณเคยเล่น Team Fortress สองใช่ไหมล่ะ ใครไม่เคยเล่นเนี่ยอย่าเรียกว่าเกมเมอร์เลย ในเกมนี้จะแบ่งเป็นหลาย ๆ คลาส ซึ่งจะมีคลาสหนึ่งที่ชื่อว่า Engineer เขาสามารถสร้างของได้หลายอย่างมากมาย ทั้ง Dispenser ที่สามารถให้เลือดและเติมกระสุนให้อย่างหล่อเท่ Teleport ที่จะพาคุณไปทุกที่
หน้าผาก็ด้วย
แต่ที่เป็นประเด็น Sentry ผมอยากสร้าง Sentry ซึ่งการทำงานของป้อมปืนเกมนี้ก็คือ มันจะหันซ้ายหันขวา ถ้าเจอศัตรูก็ยิงรู้หลักการแล้วงั้นเรามาสร้างกัน อย่างแรกตัวปืน ตัวปืนผมจะใช้ปืนเจล
Yeah, boy!
ปืนนี้นั่นจะใช้กระสุน หกจุดศูนย์ ถึง หกจุดแปด มิลลิเมตรในการยิงอะนะ โอ้
Mais les toilettes!
จากนั้นเราต้องมีตาในการรับรู้ว่ามีศัตรูอยู่หรือเปล่า แต่ในที่นี้ผมจะใช้หูกับปากแทน
เพราะว่าตามันทำยาก
เซนเซอร์อัลตราโซนิกทำงานโดยการส่งคลื่นอัลตราโซนิกไปและสะท้อนกลับมาคุณไม่ต้องรู้มากหรอกยังไงคุณก็ไม่ได้ทำอยู่แล้ว servo หรือมอเตอร์ที่สามารถควบคุมองศาได้ ใช้ในการหันซ้ายหันขวานะ แล้วก็สมอง ถ้าคุณไม่มีสมองคุณก็จะประมวลผลไม่ได้ว่ามีศัตรูอยู่หรือเปล่าพอเรามายำรวมกันก็ได้ Sentry เย้แล้วมันทำฐานยังไงวะ ช่างมันเถอะ เราไปดู footage สวยๆที่ผมทำไอ้เครื่องนี้กันดีกว่า ไฟล์เสีย งั้น skip ไปตอนท้ายเลย หลังจากสร้างสรรค์มาตั้งนานแล้วก็มี small brain หัวกระปากอัลตราโซนิก เสียงน่ารำคาญ มอเตอร์ที่โคตรแพง ฉันมีแสงเลเซอร์ ชิ้นส่วนที่ผมไม่รู้เรื่อง ชิ้นส่วนที่ผมไม่รู้ว่าต้องต่อ รางไฟ และสายไฟจุดยุ่งเหยิง บัตรกีไปที่บอร์ดเพื่อความเล็กกระทัดรัด และเนื่องจากผมบอร์ดกี pin ห้าโวลต์ไม่ ก็เลยไปต่อไฟตรงที่พอร์ตมินิ ยู เอส บี เลยนะ Genius แล้วก็เขียนโค้ดอีกสักหน่อยเราได้ป้อมปืนสุดหล่อที่จะเป็นที่เรียบร้อย งั้นแล้วก็มาเริ่มการทดลองกันเลยดีกว่าไหม โอ้ค้าง มันตอบผิดตรงไหนวะ ตอนแรกนึกว่าบอร์ดพังเลยไปเปลี่ยนใหม่มา แต่ไม่ใช่ มอเตอร์นี้ควรจะใช้ไฟแยกจากบอร์ด เห็นได้จากที่ผมต่อแบตปืนเจลเข้าโดยตรงเลย โคตรแรง โอเค งั้นเรามาแก้กัน เออเร็วเกิน เจ๋งจัดจัดโอเคมันก็เหมือนจะใช้ได้ดีนะ งั้นเราไปหาตัวทดลองกันเลยดีกว่า คำเตือน footage ต่อไปนี้มีพลังงานสูงเป็นอย่างมาก เอ เค เอ ภาพสั่นเป็นอย่างมาก หากใครที่มีอาการ motion sickness โปรดใช้ตาในการรับชม มาเล่นกันเถอะเฮ้ยคุณอะเล่นคอมตอนไหนก็ได้ แต่คุณต้องเล่นไอ้นี่ก่อน เราก็สร้างมันมาได้แล้ว คุณลอง คุณลองมาเข้าใกล้ระยะวงจรเวียนของมันสิ
E D D mounted. Let them come.
ฮ่าฮ่าคราวนี้คนก็เข้าใกล้คอมของคุณไม่ได้แล้ว เป็นไงล่ะเป็นสไตล์ของเราเอ่อเอ่อเอ่อไม่รู้ชื่อเลย
เลอร์
จะแอมพาราเฮ้ยคุณอะเข้าใกล้สไตล์ของเราสิ ระยะไม่เกิน ห้าสิบ เมตร ห้าสิบ เซน มาดิ
ไม่ไม่มันคืออะไร
ใช่ใช่ เดี๋ยวก็ปุ่มใหม่ ปิ้ง เรื่องที่เขาใกล้ที่จะสแตนของมันเป็น test subject หน่อยดิเราสาสร้างตั้งหนึ่งสัปดาห์เลยนะ
ไม่ test เองอ่ะ
เออว่ะเอาละครับผม test subject ลำดับที่หนึ่งเว้ย นี่ไงฮะเครื่องเครื่องนี้ใช้ดีมากโอ๊ยโอ๊ย คุณเคยประสบกับปัญหาไม่สามารถเต้นท่ารัสเซียได้ใช่ไหมถ้าไม่เป็นที่น่าอับอายกับวงคอมมาดาดของคุณแต่จะไม่ใช่อีกต่อไปเพียงคุณใช้วัตถุรักษาระดับที่หนึ่งของเราจะทำให้คุณเต้นท่ารัสเซียได้อย่างหล่อเท่ นี่นะฮะเครื่องที่จะทำให้คุณสามารถเต้นรัสพุตินได้
เอ่อนักวิทยาศาสตร์ครับคุณรู้สึกยังไงกับการทำทำ
สนุกงั้นเราไปสัมภาษณ์กับผู้ใช้จริงกันเลยดีกว่าให้คุณอ่ะเดี๋ยวก่อนขอสัมภาษณ์หน่อยรู้สึกไงบ้าง
เป็นรอยเลย
เป็นรอยอ่ะคุณอ่ะรู้สึกยังไงกับสิ่งประดิษฐ์ของการของถามเราเรียกของผมบ้างฮะ
รู้สึกว่าทำมาเพื่ออะไร
มันเจ๋งแล้วคุณอ่ะคุณรู้สึกยังไงกับอ่าไม่รู้ชื่ออะไรลืมแล้วบ้างฮะ
ง่วงนอนมากเลย
มอก็เห็นได้ชัดนะฮะว่าสิ่งประดิษฐ์ของผมเนี่ยมีคุณภาพขนาดไหน
กระจอก
โอ๊ย หมดแล้ว ไม่ รอเรา reload ก่อน รู้สึกว่าทหารอังกฤษสมัยศตวรรษที่สิบแปดเลย
That's what you get, fam.
กาวหลุดแล้ว กาวหลุดแล้ว ไม่ ต้องได้รางวัลโนเบลแล้วจังหวะนี้ สนุกไหมมันน่าเก็บกวาดเนี่ย
ช่วยไหม ช่วยไหม ช่วย
เอาละฮะถึงท้ายคลิปกันแล้วคลิปนี้อาจจะมาแปลกหน่อยเพราะว่าอยากลองสร้างอะไรเจ๋งๆบ้างถ้าใครชอบอยากให้ทำอีกอยากแนะนำอะไรหรืออยากติเตียนตรงไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยผมก็ไม่ได้ฉลาดอะไรขนาดนั้นนะอาจจะต่อวงจรผิดมั่วซั่วไปบ้างแต่ก็ใช้ได้อ๋อแล้วสำหรับใครที่อยากจะลองสร้างเองดูบ้างผมก็ได้ทิ้งโค้ดไว้ที่ใต้คลิปแล้วฟรีเอาล่ะไม่รู้จะพูดอะไรแล้วไปดู fan art สวยๆกันดีกว่าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน Adios
เขาใช้นิ้วอย่างนี้
นี่